อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้อยู่กับ ตัวสามห่วง น้องแดงเฟอร์รารี่นะครับ สวยใช้ได้นะครับรถมีริ้วรอยนิดหน่อย นะครับนี่จะให้มาฟังเสียงท่อ บังโตจะทำยังไงให้ได้ยินเสียงท่อจริงๆเดี๋ยวบังโตวางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวบังโตจะเบิ้ลเครื่องให้ดูนะแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับปลายท่อเขาสวยเสียงไม่ลั่นนะไม่ใช่ท่อลั่นนะท่อแบบ เสียงนุ่มๆอ่ะ วัยรุ่นยุค 90 ชอบวันนี้บังโตส่งไม้2เจ้าอีกกล่องนึงมันสูงต้นมันสูงเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ดูดิ ดูที่พื้นที่เหลือเยอะนะครับเนี่ย 1.6 GLI Toyota อันนี้เขาเรียกอะไร AE 101 หรือ3ห่วง ล้อยางสวยนะครับ รถจอดเนี่ยถ้าเอามาขับจริงๆก็ขับที่บังโตเนี่ยรถเขาทำมาจอด นะครับจอดจนต้องเปลี่ยนแบตนะ เครื่องดีเนี่ยเสียงเครื่อง นุ่มๆเพราะๆเลยอ่ะเปิดฝากระโปรงไม่ได้ลืมเปิด สวยใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับสวยมากนะครับเป็นรถที่ ถึงจะเป็นรถมีอายุนะครับแต่เจ้าของดูแลดี นะครับอันนี้เก่าไปหน่อยก็ไปหาหนังหุ้มเอาเนาะหรือว่าไอแผ่นไอที่หุ้มที่มันขายใน Lazada มาหุ้ม เกียร์ออโต้ แอร์เย็น นะครับแต่เย็นไม่เจี๊ยบนะเย็นไม่เจี๊ยบเพราะว่ารถมัน เขาเรียกอะไรรถมันนานแล้วมันจอดนานอ่ะแต่บังโตคิดว่ามันไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วอ่ะอันนี้ความคิดบังโตนะไม่ต้องซ่อมอะไรฝากระโปรงเบามากโอ้ยน้ำหยด นะครับน้ำมันคาเมื่อคืนฝนตก เนี่ย โดนน้ำโดนอะไรมันก็ไม่เป็นไรมันก็ของมันอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฝากระโปรงมันเป็นคาร์บอนไงเนี่ยฝากระโปรงเป็นคาร์บอน นะครับ ก็เอาเหล็กตรงเนี้ยมาค้ำไว้ไม่งั้นฝากระโปรงมันหลุดเนี่ยมันวิ่งไม่ได้นะครับต้องเอามาค้ำไว้แล้วก็ต่อน้ำฝนต่ออะไรไว้เครื่องนิ่ง เนี่ยนิ่งเงียบเนี่ยดูดิ นิ่งเงียบเลยนะครับนี่เปลี่ยนอันนี้มาใหม่ เปลี่ยนแบตใหม่ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่เปลี่ยนพัดลมใหม่ นะครับทุกอย่างใช้ได้ดีนะครับ power เกียร์แอร์ดี นะครับ เนี่ยนะมันเข้าตรงนี้ไงนี่นะ เป็นคาร์บอน นี่ปิดง่ายๆปัดน้ำฝนอะไรดีทุกอย่างดีล้อสวย ทรง จัดทรงเรียบร้อยนะรถสวยรถสวยวิ่งดี นะครับวิ่งดีใช้ได้เลยเนี่ย บังโตขาย 48,888 บาทนะครับใครชอบก็ทักมานะครับเนี่ยดูยางขอบประตูอะไรยังดีอยู่เลยมีคอมเมียมด้วย นะครับก็มีริ้วรอยโดนนู่นโดนนี่ไม่ได้โดนอะไรหนักหรอกครับเนี่ยเบียด เลี้ยวแล้วเบียดมั่งอะไรมั่งเนี่ยครับรถใช้อะเนาะ รถใช้แล้วก็ไม่ได้ว่า แบบกิฟอะไรราคานี้เนี่ย สวยทุกอย่างแต่สีบังโตชอบสี นะครับบังโตชอบสีสีเขาสว่างมากสวยมากเนี่ย ตรงนี้เป็นไฟ LED แล้วนะนี่ นะครับสวยใช้ได้เดี๋ยวไปดูข้างในวันนี้บังโตก็เอากล่องใหญ่ไว้ข้างหลัง นะครับแอร์เย็นใช้ได้ ไม่ได้แบบเย็นเจี๊ยบนะครับไม่ได้เย็นเจี๊ยบเพราะรถมันมีอายุแล้วอะนะครับแอร์ใช้ได้นะครับแอร์ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวบังโตกลับ แอร์ใช้ได้ทุกอย่างดีอะไม่ได้แบบดีเลิศเลอ perfect อะไรหรอกบังโตขอกินนี่ก่อน กระทิงแดง แอร์ใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้ ใครชอบทักมา ให้เห็นข้างในยังเนี่ย ให้เห็นข้างในนี่มีค้ำหลังให้อันนึงเบาะเป็นเบาะผ้าเบาะบายข้างหน้า กับกล้องหน่อยนี่มีตัววัดเกจนี่วัดเกจใช้ได้ทุกอย่าง วัดเกจใช้ได้หมดไม่มีวัดรอบ อันนี้วัดอะไรอ่ะ เนี่ยพอมันวิ่งวิ่งไปมันจะขึ้นอันนี้บังโตไม่รู้ นะครับแอร์ใช้ได้ดนตรีมีฟังอันนี้รู้กันอยู่เนาะดนตรีมีฟังนะครับเบาะนี่มีกล้องหน้าให้เรียบร้อยนะครับกระจก นี่ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่หุ้ม ใหม่หมดเลย นะครับ ดูดีอ่ะดูดีมีราคาไม่ได้ขี้กะโลขี้กะ ขายรถเก่ามือสองแล้วเอาของขี้กะโลขี้กะเละมาให้นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ของใช้ได้จริงนะและใช้ได้ดีด้วย ยังจัดว่าแรงอยู่นะแรงอยู่ในเครื่อง1,600นะเครื่องยังไม่หลวมไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เครื่องแบบเขาเรียกอะไรน้ำไม่ดันควันไม่ไหลอ่ะอ่ะบังโตลืมปิดรถ บังโตลืมปิดรถคันบังโต นะครับ เนี่ย ก็ รุ่นพี่ฝากให้บังโตช่วยรีวิวขายให้หน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ นะครับก็บังโตก็ขาย 48,888 บาทนะเดี๋ยวบังโตไปติดรถก่อน รถใช้งานได้จริง รถใช้งานได้จริงมีแผงข้างประตูอ่ะเนาะ มีแผงข้างประตูเดี๋ยวบังโตกลับมีแผงข้างประตูตรงเนี้ยต้องเปลี่ยนแต่ว่าใครยังไม่มีสตังค์ก็ซื้อรถหมดแล้วไม่มีสตังค์ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนสวิตช์ใช้ได้หมดยกเว้นไอ้ตัวล็อกประตูเนี่ย กดไม่ลงเพราะว่าปุ่มตรงนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับล็อกกระจกใช้ได้กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะแต่บังโตไม่อยากไปยุ่งบังโตกลัวว่ามันนานแล้วเดี๋ยวมันอะไรเกิดมันไม่พับไม่อะไรหรือว่าพับแล้วไม่แกะออกบังโตก็ไม่ได้ยุ่งอะไร นะครับก็ ถามว่าต้องเอาไปงานอะไรอีกไหมถ้าจะเอากิ๊บกิ๊บเลยอ่ะมันก็ต้องมีนู่นนิดนี่หน่อยแหละ แต่ถ้าแบบว่า สตังค์มีแค่นี้หรือว่าแค่นี้ก่อนก็ใช้ได้เลย นะครับดูดิ รถเก่าแต่สวยมากครับ AE 101แล้วมาสวัสดีครับ สวยสวย ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นะครับ ไม่ขี้เหร่อะนะครับบังโตคิดว่าก็มีเป็นที่ต้องตาต้องใจแหละนะครับของคนพบเห็นแหละนะครับถึงมันจะไม่ใช่แบบโอ้โหต้อง perfect ต้องแบบรถใหม่หรูหรา แต่บังโตคิดว่า ถ้า เรียกว่าอะไรคันนี้มันไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะบังโตคิดว่ามันไม่เป็นรองรถรุ่นใหม่ๆเลยนะ เพราะว่าเขาจะมีความ มนต์เสน่ห์ก็คิดดูตระกูลโตโยต้าสามห่วงตัวเนี้ย มันยังแบบเป็น segment ที่แบบ เนี่ยดูดิ เนี่ยดูเกียร์เดี๋ยวโอ้เป็นไง ได้ยินเสียงไหม เนี่ยเกียร์มันลากได้อย่างนี้นะ เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับเบรกดีด้วย เบรก โอ้โห ไม่ธรรมดาครับใช้ได้เลยครับ สนใจทักมาเด้อสนใจทักมาเด้อ นะครับ 48,888 บาทมาเอาไป แล้วก็ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วเปลี่ยนแค่แผงประตูหน่อยถ้าใครสตังค์เหลือเปลี่ยนแค่แผงประตู พร้อมสวิตช์นะ มันไม่มีอะไรแล้วสิมีอะไรอีกไหม ไม่มีถ้าต้องการแบบเย็นเจี๊ยบๆก็ไปดูเรื่องแอร์นะคอมมันอาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะ น้ำยาแอร์หมดหรืออะไรหรือเปล่านะครับก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับบังโตไม่เก่งเรื่องตรงนี้หรอก แต่มันก็เย็นอยู่นะ <laughs> เอาจริงๆคือแต่มันไม่เย็นแบบเย็นเจี๊ยบแบบรถสมัยใหม่นะเนี่ยมันเย็นอยู่นะฟิล์มมันเก่าแล้วด้วยเอาไปเปลี่ยนฟิล์มอีกหน่อยนึง ฟิล์มเก่าเพราะนั้นมันโดนแดดแรงๆมันก็สู้ฟิล์มมันไม่มีอ่ะพูดกันตรงๆก็แบบเหมือนฟิล์มไม่มีอ่ะไม่มีฟิล์มอ่ะคันเนี้ยนะครับฟิล์มมันเก่าจัด นะครับซื้อมาจอดจนฝุ่นจับนะครับก็เลยเอามาเปลี่ยนแบตสตาร์ทเครื่องอะไรดูใช้ได้เขาบอกว่าขายหน่อย ก็เอา 48,888 บาทราคาต่อรองกันได้นะทักมานะครับราคาต่อรองกันได้นะครับก็เหลือไว้ให้บังโตกินขนมหน่อยละกันคือเจ้าของอ่ะเขาจะเอา 45,000 เอาบางนี้บังโตพูดไม่ปิดบังเลยเจ้าของเขาจะเอา 45,000 คันเนี้ยเพราะของแต่งเขาเยอะทั้งฝาคาร์บอนทั้งล้อทั้งเบาะ ทั้งพวกเกจวัดอะไรพวกนี้คือรถทำอ่ะรถทำมานะครับก็ของแต่งเขาเต็มอ่ะ นะครับเขาก็ขอสัก 45,000 ที่เหลือบังโตเอาไปนั่นแหละพูดง่ายๆเลยนะครับก็นั่นแหละใครจะต่อรองราคาก็เหลือไว้ให้บังโตสัก1,000 2,000กัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ นำเสนอเท่านี้นะ ขับรถซิ่งนานๆขับรถซิ่งทีดูเสียงท่อเด็แล้วไม่ขี้เหร่ด้วยนะครับ วิ่งแบบปูดปูดปูดเลย นี่ AE 101หรือ Toyota 3ห่วงรถวัยรุ่นยุค 90 หล่อๆเท่ๆสักคันไหมครับดีมากเลยครับวัดสลามครับผมสวัสดีครับ